อุดหนุนอะไรก็เดี๋ยวค่อยว่ากันทีหลัง
มา
ตอนนี้เบิ้งดอกเหมยบาสีเห็ดย่ำสู้กินจักโอ้เห็ดเป็นบบุพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
ว่าว่าบ่ทัวแท้
อ่ะ
ห่วยอย่ามาว่าดูถูกเด้อน้ำกระเทียมดองค่ะน้ำกระเทียมดอง
เพิ่นรู้แล้วน้ำกระเทียมดอง
ลอยกระเทียมมาแล้วแล้วก็นี่
เอียงคือเลียงเหลียง
เขี้ยวแสนสถานค่ะ เลี้ยงเลี้ยง
อาเปล่าใจครับ
อันนี้ยังก่อนน้ำตาลปี๊บอ่า แล้วก็มีเตรียมมาด้วยผักเครื่องเคียงครบครัน
พี่บังเอิญแสนดีบอกว่าชัดเจนครับขอบพระคุณมากๆครับพี่ชาย
นะ ขอบคุณมากค่ะไม่ว่าจะเป็นบักพริกข้าวหอมหัวใหญ่ค่ะ
นะครับ
เครือ แล้วก็มีนาวแล้วก็มีเทียมเออหักผักซี่พร้อม แล้วก็มีนี่หอยแครงเขาเรียกว่ายำทะเลผู้ใดมากุ้งดิบพ่อกินแบบดิบๆอ่า สำหรับดอกไม้แล้วมากินดิบ แล้วก็มาเมนูพร้อมเสิร์ฟกับหมูปลาร้าแต่ว่าเดี๋ยวมาจะสิบว่าต่อไปนะ มา
เออมัม
มันมันจะไม่ เสียงดัง
อันนี้มัมเขาเขาเขาอันนี้เหมือนแล้วว่ามัม
แม่นเขาสิ้นไปแล้ว
เขาซีนหมดแล้ววะ
ใส่บักพริกลงไปมากินเผ็ดก็ใส่หลายๆหน่วยแต่มากินบ่เผ็ดก็บ่ต้อง
จะใส่หลายๆ
มันเป็นหยัง
ฮะ
มันเป็นหยัง
คอยกินเผ็ดบ่ได้จบ
อุ้ยจะไม่ฉี่หลายเนาะตัวใหญ่สเปาเว้ย ชูค่ะชู
ใครที่เข้ามาดูแล้วนะครับก็อย่าเพิ่งรำคาญเราสองคนนะครับ
มา
ชัดเจนไหมครับผมชัดเจนไหมครับ
ชัดเจนค่ะ
ทางบ้านนะครับชัดเจนไหมครับทาง รัฐกัดทาง
อีหยังลัดกัดอีหยังลัดกัด
ต่างประเทศทางยุโรปชัดเจนไหมครับ
อีหยังลัดกัด
ทางยุโรปชัดเจนไหมครับทางซิดนีย์เป็นยังไงบ้างครับซิดนีย์
ไม่ดีอยู่บ่
Japan เป็นยังไงบ้างครับ Japan เมืองหลวงของ Japan นะครับ
อีหยังลัดกัด
ที่ผาสารคามระบบชัดเจนครับ
อีหยังลัดกัด
โอเคครับขอบพระคุณพี่ผาสารคามนะครับสวัสดีพี่หงพะเยาด้วยนะครับ
ตามค่ะตาม
อ่าใครที่เข้ามารับชมขอแค่คนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์
ใจบอกพี่เก็บหน่อยกันนะ ข่อยบ่เฮ็ดเผ็ดดอก
พ่อแม่พี่น้องเอ้ยข่อยจะบอกสู่ฟัง
เป็นยัง
คบกับดอกเหมยแรกๆบอกไป
ฝรั่งเศสชัดเจนเลย
ฝรั่งเศสชัดเจนขอบคุณมากครับผม
สุดยอดค่ะน้ำกระเทียมดองค่ะใส่ลงไป
อ่า อยู่ฝรั่งเศสอยู่ไหนนะครับลียง อยู่อยู่ที่ไหนครับอยู่เมืองไหนครับ
อีหยังเมืองลียง
เอาฝรั่งเศสไง
ป้าเจ้าคู่เจ้าไม่ใส่บรรลุเออ
ลีแมนลียงบ่หือลียงอยู่ในอิตาลีบ่ลียงบ่รู้คือกันบ่
บ่เดาไปเนาะ
ฮะ
น้ำปลาแดกค่ะ
เกาหลีเป็นยังไงบ้างครับ
หนูมีมีมีขวดที่เราเคยแล้วไหม เอาขวดที่เราเคยแล้วไหมพี่
เออเคยขวดนี้แหละ
เอาเอาขวดที่เคยแล้วก็ได้
เอฟ ซี ที่เข้ามาดูนะครับวันนี้ไม่มีไม่มีพ่อแม่พี่น้องเข้ามาได้อยู่ประเทศไทยเด้เพิ่นไปหาเหตุงานอยู่ต่างประเทศเด้
เอาผู้อยู่ประเทศไทยก็มี
มีแต่ มีแต่ผู้ลำลำรวยๆเด้
แม่นบ่
แมน
โอ้ยนี่ละมื้อนี้ละเพิ่นสิอุดหนุนเฮา มาค่ะ
พ่อแม่พี่น้องนี่มิได้อยู่โอ้ยฝรั่งเศสก็ชัดเจนสุดยอดครับไอ้ครับ
ปาดสุดยอดค่ะ
เพิ่นสร้างเฮ้านี่ของอยู่นี่นะคอยบอกให้นะเพิ่นเหมาไปเดือนละรถสิบล้อพุ่นเนี่ย
อีหลีเนี่ย
เออ
รอบเมื่อกี้ผลิตประท่านค่ะพี่น้อง
ผลิตบ่ทันเลยสิ่งไอ้ของมาเป็นเป็นหม่ำเป็น
แมนอยู่ค่ะ
ใส่กอกหมูใส่กอกเนื้อเป็นหม่ำเป็น หมูไอ้ หมูหมูปลาร้า
ปลาร้า
น้ำพริกหารสพริกกรอบพริกแข็งพริกสด
เออ
ทุกสิ่งทุกอย่าง
ส่งมาท่าน
ส่งบ่ทันเลย
หลายหลาย
แม่น เพราะว่าขายบ่ได้ครับ
โอ้ย ที่สว่างไว้ที่อย่าง
ฮะ
โอ้ย
ใส่ปลาร้ายังตำรีวิวปลาร้านะครับ
มา
อ่าปลาร้านี่
ปลาร้าดอกเหมยค่ะ
เป็นน้ำปลาร้าดอกเหมยนะครับผมคือน้ำปลาร้าดอกเหมยที่ผลิตนี่รู้ป่ะผลิตโดยโรงงานมาตรฐานนะครับน้ำปลาร้าดอกเหมยนี่คือเอาดอกเหมยไปอันยัดไปในไหนะครับ
ค่ะแล้วก็ดอง
แล้วก็ดองไว้นะครับ
โอ้ยมันบ่แมนเป็นบ้าติผู้ใดจะมาดองข่อยอยู่นั่น
เอา เอาก็ว่าน้ำปลาร้าดอกเหมยเนาะ
มันบ่แมนข่อยหมายถึงว่า
อ่า
ปลาร้าของข่อยเนี่ยขวดหนึ่งนี่สามสิบห้าบาทสามขวดหนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
อ๋อ สามขวดอ่ะนะครับผู้ใดสนใจที่จะเอฟ ปลาร้าน้ำปลาร้าตาดอกเหมยเนี่ย
ใส่ส่วนหนึ่ง
สามารถ พิมพ์ปลหนึ่ง ไปเลยนะครับผม
อ่า
อ่า
รหัสปลหนึ่งค่ะ
รหัสปลหนึ่งนะครับ
รับไปหนึ่งขวดรหัสปลสามรับไปสามขวดหนึ่งร้อยบาท
อ่าปลหนึ่งรับไปหนึ่งขวดนะครับปลสามรับไปสามขวด
แมน
หนึ่งร้อยบาทเท่านั้น
รหัสของเราขึ้นโชว์เลยค่ะ
อ่า อ่าผู้ใดอยากเอฟน้ำปลาร้าดอกเหมยไปใส่ไว้ในขั้วเฮี้ยนใส่นุ่นใส่นี่กินได้หมด
หนูสิบอกให้ได้ว่าน้ำปลาร้าหนูสามารถเฮ็ดดังหยังได้แน่ต้มผัดแกงทอดเฮ็ดได้เบิดสุอย่างเฮ็ดอ้อมกระแสบเฮ็ดผัดกระแสบเฮ็ดยำกระแสบนี่วันนี้หนูมาเมนูยำเลย
สวัสดีพี่อินทวันด้วยนะครับสวัสดีพี่อินทวัน
สวัสดีค่ะพี่ตะวัน ซิมกัน ปาดเถ่า
อ่า
เถ่าจะซิมเมืองน้ำยำข่อยด้วย ซิมเมืองโอ้ยขอไปลืมใส่บักนาว
เอาสอนมาเอาสอนมา
เดี๋ยวเดี๋ยวขอลืมใส่บักนาว
ลืมใส่บักนาวอีก
แมน เออว่าอายุคือผสมปะ ใส่บักนาวก่อนให้มันสมสม ยำมันต้องสมสมอยู่แล้วนะ
อ่า
เอาช่องข่อยแหม่
ช่องเจ้า
เออ
ช่องเจ้าอยู่ใส่
เอาช่องดอกไหมเอาบ่หูจักเขาช่องข่อยปฏิไม้จะมา
ช่องคลอด
ช่องยูทูบ ข่อยจะว่าหูสิจะหูจักจะช่องควาดติ มันศูนย์แท้
บ่ได้รู้จักช่องคลอด รู้จักรู้จักแต่ใต้ท้องน้อย
อีพ่อ
ไม่อีพอจังเนาะ
เอ่อ บิ๊กนอนน้อยแซ่บจริงครับอุดหนุน
สุดยอดครับพี่บิ๊กนอนน้อยนี่
สุดยอดค่ะพี่บิ๊กนอนน้อยขอบคุณมากนะคะพี่ชาย
อ้าว ปลาร้าน้ำปลาร้าตาดอกเหมยนะครับปลอหนึ่งรับไปหนึ่งขวดปลอสามรับไป
อ่า สามขวด
สามขวดหนึ่งร้อยบาท
หนึ่งร้อยบาท
เท่านั้น
กินเลย
อ่าเอาซอสมาเบิ้งก่อนดิซิมไปเบิ้ง
โอ้ยมันแสบไปหลีได้พอ
กรหนึ่ง
อีหยัง อีหยังนะ
ฮะ
อีหยัง มันสมกว่าท่านในคน ขอโทษกับท่านในคน
บ่คอยสิสมัครซื้อ
โอ้ยแสบเขาเอ้ย
กรส
เอาหนูให้ชิมอีกครั้งหนึ่ง
ยังมี
เย้
สุดยอดอีหลีครับ ดอกเหมยเห็นหยังกระแซบ
เสน่ห์ไปจังหวะค่ะพี่น้อง
ดอกเหมยเห็นหยังกระแซบ
แมนค่ะ
บ่แซบอย่างเดียว
คืออย่าง
ด่าถ้าผัวด่าผัวบ่แซบให้
อ่ะหนูใส่กุ้งหนูหนูเป็นคนมากินกุ้งดิบ ใส่ลงไป ใส่ลงไปกุ้งดิบ
จะใส่น้ำ อ่า
ใส่ลงไป
อ่า ใส่กุ้งแล้ว
อ่ะกุ้งสุกใส่ลงไป
กุ้งสุก พี่ละตัวยังไงขอกินมันจะค้ำเลยเด้อ
เอาจะมาหากินเล่นหอมหัวใหญ่ใส่ลงไปค่ะ อ่อนซ่อนพี่น้องเอ้ย
เต้ยปักหมุดไว้ปลาร้ามันขึ้นวะ
เอาผักใส่ที่หลังตัว
ฮะ
เห็ดย่ำผักกับใส่ที่หลังตัวเนาะ
คนพร้อมกันเลยมันจะเข้ากัน
โอ้ย
ขึ้นขึ้น ทั้งหน้าทั้งหน้าก็ขึ้นแต่มันน้อยนะ
เคปะ
Yes sir
เทน้ำยำลงไป
เทลงไป
น้ำยำเขาก็ปรุงในโคกเลยก็ได้เขาก็ต้องเอามาปรุงข้างนอก
อ่ะใครที่เข้ามารับชมผมขอกรุณา
จัดมาเป็นเซตเด้อ
ให้หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ให้กับผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจนะครับขายบ่ได้บ่ว่ากันบ่เป็นพี่น้องบ่ซื้อบ่หาบ่ว่ากันครับ
แมนค่ะ
ว่าถ้าเขามารับส้มรับเบิงมูเจ้าสิว่าความสนุกความสนานความทุเรศความอัปเปะ
แมน <laughs> โอ้ยร่วมความบดีอยู่กับเจ้าตัวนี้
เอาบ่
เอาพ่อชิม
โอ้ยดอกเหมยเห็ดย่ำเนี่ยข่อยกินมื้อนี้ข่อยอยากให้พ่อแม่พี่น้องอยู่เบิ่งทางไลฟ์สดจาก ซิดนีย์จาก ลอนดอนจากเมืองหลวงต่างๆประเทศไม่กินน้ำกัน พ่อแม่พี่น้องในไทยเขามีเบิ่งจักคนเดียว
เอามะนาวอีกจังหน่อยไหมมันจะได้เปรี้ยว
อืม
ลูก
เอามะนาวอีกไหม
แซ่บกว่ายำก็หนูนี่แหละ
บ้าเหรอพี่เปีย เออจะลืมใส่หอยแครง
อืม โอ้
หอยแครงใส่ลงไปพี่น้อง เดี๋ยว
หอยแครง เอามันคือง่วมอยู่
หอย อันนั้นหอยงม
โอ้หอยง่วมอ่ะนะครับไอไอขอขอแอดมินครับแอดมินแอดมิน ขอขอพื้นที่ด้วยนะครับขอพื้นที่ด้วย
แอดมินเอาผู้งามผู้งามเด้อพี่น้อง
ครับผมนะ
น้องสาวหนูนี่ล่ะ
เอาเอาปักหมุดออกหน่อยครับ ปักหมุดออก
หืม
เอาปักหมุดออก
บางมือเดี๋ยวออกเลยสิ
อ่าหนึ่งร้อยท่านแล้วนะครับ
ขอมีดมาปาดมะนาวให้หน่อยค่ะน้องเบน ไม่ต้องใส่บักหน้าอีกจังเลย
เอาปักหมุดออกครับ
อ่ะฝากไว้ได้ก็แล้วกันค่ะปลาร้าแซ่บปลาร้านัวต้องปลาร้าดอกเหมยเท่านั้นกินผัวด้วยเมียกินเมียนัวผัวใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลาย
แซ่บหลาย
ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลาย
แซ่บหลาย
มีอย่างแน่จัดมาจากหาร้อย
มันบ่แมน
อ่ามีมีอย่างแน่จัดมาจากหาร้อยให้ให้ลูกค้าพิมพ์รหัสได้เลยครับ
โอ้โหมีอย่างเนี้ยจัดมาตั้งหาเลยพี่อินทวันค่ะพิมพ์รหัสเลยค่ะพี่อินทวันพี่อินทวันจัดพิมพ์รหัสมาเลยค่ะ
โอ้โหขอบคุณพี่
ปอละปอละสามขวดขอบคุณมากนะคะ
อินทวันมากๆนะครับผม
พี่อินทวันพิมพ์รหัสเลยค่ะ
สุดยอดอ้ายไข่สุดรอ
ปอ ปอปอปอลอสามหรือว่าจะเอาเป็นปอลอหกก็ได้ปลาจะหกขวด
อ่าหรือว่าอยากได้มัมใส่กรอกพริกแห้งอิหยังอยู่ในเหนียว
อ่า เออก็บอกว่าไปเทละยางก็บอกว่าร่วมกันแค่เจ้าสีบาเนาะ
แต่ว่า ผมบ่ขายอย่างเดียว
บ่ขายหยัง
บ่ขายเมียข่อยเป็นอาหัก
พิมพ์พิมพ์แค่รหัส
ไม่นี่มันติดแปลกเว้ย